กลุ่มออกกำลังกายพัทยารวมพลเต้นซุมบ้าการกุศลเพื่อน้องบาส เด็กพิเศษบ้านครูบุญชู MUSCLE Factory PATTAYA ร่วมกับหญิง The Queen and The Diva Thailand และพันธมิตรค่ะ จัดกิจกรรมการกุศล The Power of Sharing Dancercise for Charity สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพื่อหารายได้ช่วยเหลือน้องบาส เด็กบ้านครูบุญชูปีที่ สี่ ค่ะ ณ บริเวณลานซันเคน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยานะคะ ได้จัดกิจกรรมการกุศล The Power of Sharing Dancercise for Charity สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ กิจกรรมดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นโดยหญิง The Queen Thailand ร่วมกับ MUSCLE Factory PATTAYA กลุ่มครูสอนเต้นซุมบ้า ทีม The Diva Thailand and Special Guest Zumba Kru DROY From Malasia และเพื่อนๆ กลุ่มพันธมิตรที่รักการเต้นการออกกำลังกายในเมืองพัทยา และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง เพื่อนำรายได้ทั้งหมดจากการจัดงาน ส่งมอบให้กับมูลนิธิบ้านครูบุญชู เพื่อเด็กพิเศษอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ช่วยเหลือเด็กชายพลดนัยทองอ่อนหรือน้องบาส อายุ หก ปีที่บกพร่องทางการได้ยินและการสื่อสารนะคะ ในวันนี้นางบุญชูม่วงไหมทอง ประธานมูลนิธิบ้านครูบุญชู เพื่อเด็กพิเศษก็ได้พาทีมงานและเด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนานแล้วค่ะ มีครูสอนซุมบ้าจากหลายสถาบันดังนะคะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเวที มีนักร้องละตินชาวต่างชาติอย่างมิสเตอร์ซิโคกี ศิลปินชาวโคลัมเบียที่มาสร้างความสนุกสนาน พร้อมร่วมบริจาคให้ทุกปี ซึ่งยอดบริจาคที่ได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาทค่ะ ซึ่งทางครูหญิงเธอจะเป็นตัวแทนส่งมอบให้กับมูลนิธิบ้านครูบุญชูต่อไป
อ่าสำหรับวันนี้นะครับงาน Power of Sharing นะครับจัดขึ้นที่ Central Beach Festival พัทยานะครับ ซึ่งงานนี้นะครับทาง Muscle Factory ของเรานะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักด้วย ดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ งานนี้ลุล่วงไปด้วยดี แล้วคนมาเข้าร่วมงานเยอะมากครับ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ทุกคนมีอ่าจิตใจที่อยากทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือน้องบาสจากบ้านครูบุญชูกับเราครับ
ก็ครูหญิงก็เป็นตัวแทนนะคะ ซึ่งในงานงานในปีนี้ก็เป็นต่อเนื่องเป็นปีที่สี่นะคะ ในปีนี้เราได้ช่วยเหลือน้องบาสนะคะแล้วก็ได้เชิญคุณครูมาจาก หลาย ๆ จังหวัดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหัวหินหรือพิษณุโลกนะคะ ก็ยินดีเป็นแบบยังยินดีมากๆในในงานในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็วันนี้มีคุณแม่บุญชูและน้องบาสและเด็ก ๆ ที่ได้รับการช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้มาร่วมงานด้วยนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆสปอนเซอร์นะคะ รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่สำคัญคุณครูที่เดินทางมาจากกรุงเทพกันนะคะ ที่มาช่วยเหลืองานนี้ค่ะ
ครับในส่วนของงานนะครับเราก็มีครูมาจากหลายที่นะครับ ซึ่งในกรุงเทพนี่ก็เป็นตัวระดับตัวแม่ตัวมัมเลยนะครับ ก็มีหลาย ๆ กลุ่มนะจากกลุ่มดีว่าก็เป็นพี่โก้ครูมิวนะครับ แล้วก็มีครูตั้มนะครับ แล้วก็ครูเคนนะครับวาไรตี้แดนซ์ซุมบ้ามากันหมดนะครับ แล้วมีทั้งครูนครสวรรค์แล้วก็ครูพิษณุโลกด้วยนะครับ เป็นครูหญิงนะครับ แล้วก็ครูเอ่ออ้อมนะครับมากมายเลยนะครับ ที่มาร่วมสนุกงานนี้ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่เราเป็นตัวแทนของครูในกรุงเทพส่วนหนึ่งที่มาได้ร่วมงานทำการกุศลในครั้งนี้ทำให้งานมีสนุกสนานแล้วก็มีความสุขแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับที่มาร่วมงานกันนะครับ เย้
นิราชทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี ภาพข่าว สัณหวรรณ โกกะอิน รายงาน